ก็ดันจนมาถึงนิวยอร์กมันไกลไหมเนี่ย โหไกลจัดเลย <coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map Tiny ทุกอย่างจิ๋วหมดเลย อันนี้ไม่จิ๋วนี่มันลำไยใหญ่ <coughs> เฮ้ยแหลกแหลกแหลก มันกำลังเล่นเนี่ย ผู้โดยสารและสินค้าจะทำยังไงนี่ ถ้าให้มีผู้โดยสารมีอะไร
The ship is divided into watertight compartments,
What?
each one sealed by a door. Each watertight door weighs up to a ton. If you were such a they would drop straight through the floor. Hydraulic
ไม่จะโหลดผู้โดยสารจะโหลดยังไงเนี่ย ออกก่อน ใครมาขอสามชาติแถวนี้เนี่ย เวลาผ่านไป กี่นาทีแล้วเนี่ย กำลังออกจากท่าเลยเนี่ย <coughs> อย่าเพิ่งจมนะอย่าเพิ่งจม ให้ไปถึงฝั่งก่อนโอ้ มีดวงดาวด้วย สงสัยนี่จะตอนกลางคืนแล้ว ปิดไฟก่อน นี่ยังตอนเช้าอยู่ ตอนนี้5 โมงกว่าแล้ว 5:20 5:15 <coughs> นี่คือในเกม ตอนนี้ 5:20แล้ว
บทต้นของเขาอย่างเรียบร้อยไปได้
อยากถึงนิวยอร์กแล้วเนี่ย อ๋อยัง มันตั้งไกล ตอนนี้6 โมงแล้ว เอาความเร็วเต็มกำลังเลย30 น็อตไม่ใช่เหรอ ความเร็ว30 น็อตไม่ใช่เหรอ ความเร็ว30 น็อตไม่ใช่เหรอแล้วทำไมนี่27 น็อตเนี่ย เราไม่จะตอนกลางคืนแล้ว <coughs> ไม่ถึงเนี่ย นี่กดไปหนีสิ ว้าว แต่ยัง อีกตั้งไกลเลยกว่าจะถึง <coughs> เนี่ยดูสิมีผู้เล่นไหนมั่ง
หมด ใช่
เชื้อเพลิงเหลือ 93% ผมจะข้ามไปเลยแล้วกันครับ โอ้ไม่นะครับผมรู้สึกว่าข้างหน้ามันมีอะไรบางอย่าง
เจ็บคอ
กดสมอแป๊บนึง โอ้ข้างหน้ามีภูเขาแฮะ และลืมไปกดสมออยู่ ปึ๊บ <coughs> หมดคนกำลัง
บ้างได้ไม่ได้
กดแสงนั่นแหละกด มองแล้วกดที่แสงได้ มันจะได้แสงให้ตัวละครของเรานะ เครื่องเรามันจะทนไหมเนี่ย มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ มืดไปหมด อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะพ่อผมทำงานอยู่ เสียงผมอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ <coughs> เอาล่ะนี่น่าจะพ้นแล้วมั้ง นี่เลย แล้วก็ออกเลิกกดสมออีกแล้ว นี่ก็ผ่านนี่ นี่สามารถทำได้ โอเค ทำไมเรือเราไม่จม เราสามารถผ่านมาได้ นี่เราจะเลื่อนที่นิวยอร์ก ตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้ว นิวยอร์กอยู่ฝั่งนี้ ลืมเลี้ยวไปที่นิวยอร์ก เลี้ยวไป นี่นิวยอร์ก มีให้เรามาส่องข้างหน้าดูด้วย ข้างหน้ามีจอดแล้ว ตัวเรือเราอยู่ตรงนี้ โอเคปลอดภัยเราอยู่ข้างหน้า ผมมีอะไรจะบอกครับ ใช่ฮะตอนนี้เรือผมจมแล้ว เนี่ยยิงพลุเลยเนี่ยเรือผมจม นี่เขาปล่อยเรือให้ชีพแล้วครับ ไม่นะเรือล่ม เอาเรือชูชีพเรือชูชีพ ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึง กดการมองเห็น จะมานั่งแถวนี้ไม่ได้เหรอ เออนั่งได้นี่ นี่ <coughs> แล้วเรามาดูที่หัวเรืออีกทีสิ โอ้โห เรือลำนี้ก็จมนานเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้โห เรือชูชีพมันมีอะไรกันเนี่ย ผมต้องมานั่งตรงนี้สิไม่ใช่มานั่งตรงนี้ ใช่ใช่ไปที่อีก กระโดด กระโดดกระโดดกระโดด <coughs> ผมต้องข้าม ไปนั่งอยู่ทางนี้ โอเค เรือลำนี้ก็จมนานอยู่นะ ก็ได้ช่วยด้วย มันไม่จมนานแค่ไหน มันจมช้ามากเลยนะ มันจมช้าจัง ลองดูสิ เรือมันเริ่มจมแล้วนะ เราจะชีพไป เราจะชีพไป เราจะหมดละ <coughs> เรื่อง นี้น่าจะหมดละน่าจะหมดละสองที่ โอ้ใบพัดข้างหลังเรือ จะโผล่มาแล้วอ่ะ ใบพัดข้างหลังเรือจะโผล่มาแล้ว แล้วดูข้างหน้าสิ ข้างหน้าเรือก็จะจมหมดแล้ว ก็จะจมถึงด่านฟ้าเรือแล้ว แล้วไอ้คนพวกนี้มันไม่หนีกันเหรอ อาจเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าปู่ผมทำงานอยู่ <coughs> ดูเรือสิ ใบพัดเรือจะขึ้นแล้วเนี่ยใบพัดเรือขึ้นแล้ว หัวเรือจะจมแล้วเหมือนกัน เรือลำนี้จมช้ากว่าเรือลำอื่นที่ผมเคยเล่นมาเลยแฮะ ดูสิ ดูหัวเรือ ไม่นะ ฝนตก โอ้โห ฝนตกมันมืดขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวดูสิ ฝนโคตรใหญ่เลย หัวเรือตอนนี้ก็จะจมแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวหัวเรือจะจมละ เฮ้ย ซูม ฟ้าผ่า ดูหัวเรือหน่อย หัวเรือ หัวเรือ หัวเรือจะจมหมดแล้ว อีกไม่นาน ท้ายเรือใบพัดขึ้นแล้ว ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า แล้วเรือชูชีพมันอะไรของมันเนี่ยฮะ เดี๋ยว เรือชูชีพ มันว่ายไปไกลๆไม่ได้เหรอ ทำไมมันต้องพายมาชนกันด้วย <coughs> แปลกจัง หัวเรือจะจมแล้วเนี่ย อีกนิดเดียว แถบสีดำหัวเรือลงกันไปหมดแล้ว ไม่นะ โอ้โห หัวเรือ หัวเรือส่วนนู่นเลย มันจมหมดแล้ว มันจมไปแล้ว ท้ายเรือก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา เรือลำนี้มันจมนานจังเลย <coughs> ก็จมนานอยู่นะเนี่ย ดูท้ายเรือสิ ท้ายเรือก็ ซูมซูม ซูมไปดูใบพัดเรือ จะซูมไปดูใบพัดเรือ ซูม นี่ซูมแบบนี้ก็ได้ โอ้โห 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 ดูเรือชูชีพแม่ข้างหน้านู่นสิ ชูชีพคว่ำ <coughs> โอ้โห โอ้โห คนกระโดดลงน้ำ ทำไมเรือชูชีพมันเป็นแบบนั้นเนี่ย ใบพัดเรือก็ค่อยๆขึ้นแล้วฮะ ลองดูที่หัวเรือสิ เอาละตอนนี้พ่อผมไปส่งนมแล้วนะครับเสียง ดังนิดนึงลองแต่พ่อผมไปส่งนมโรงเรียนแล้ว <coughs> ระหว่างรอเนี่ยผมก็จะว่าจะบอกหน่อยว่าร้านผมอะร้าน Power Mart ธนกิจมอเตอร์ <coughs> ก็ มาซื้อของได้นะ และไม่อย่างปู่ผมก็ทำอาชีพขาย ส่งนมโรงเรียนทั่วอำเภองาวด้วย เอาละมาต่อ ตอนนี้เนี่ยจะถึงห้องสะพานเดินเรือแล้ว ใบพัดเรือก็โผล่ขึ้นมาท้ายเรือกระดกขึ้นมาแล้วเนี่ย โอเคเรือชูชีพก็พายไป มันจะยังชนกันอีกเนาะฝั่งนี้เรือชูชีพก็คว่ำอีก มันพายกันไปที่อื่นไม่ได้แล้วไงเนี่ยฮะ อ๋อ เรือผมมันจะเยอะโอเคฝนหยุดตกละ เรือ นี่ไงเสียง มาละ โอ้โห ท่านผู้ชมเด้อ ดู โอ้ my god โอ้ my god เรือโอ้ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแกจะตกไม่ได้นะเพื่อน เดี๋ยว อ๋อไม่นะปล่องไฟเรือหมายเลขหนึ่งจะตกแล้ว นี่มันตกไปแล้วนี่มันตกแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ <coughs> เริ่มจมเร็วขึ้นเลยฮะ โอ้เลยเอียง โอ้ไม่โอ้ไม่ไฟมันจะดับแล้วเนี่ย ปล่องไฟเรือตกอีกแล้ว มันตกแบบนี้ก็ได้ด้วย <coughs> ไม่เคยเห็นเรือปล่องไฟเรือตกแบบนี้เลย โอ้โห ไฟ ไม่แย่แล้ว ไม่ เรือมันเริ่มจมเร็วมากเลยเนี่ย ด้วย เฮ้ยเรือไม่แยกจากกันแฮะ ไฟเรือไฟเมื่อไหร่มันจะดับเนี่ยฮะ ผมไปอยู่ท้ายเรือดิมั้ยเนี่ย โอ้ไม่แต่ผมจะจมไปแล้ว ต้องไปที่ท้ายเรือ นี้จะต้องแอบการมองเห็นก็ โอ้ไฟเรือดับแล้วไม่ปองไฟคนพวกนั้นตายหากันหมดแน่นอน โอ้ไม่ตาย <coughs> เมื่อกี้อาจจะพูดคำไม่สุภาพนิดนึงนะสุภาพหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห เรือตั้งขนาดนี้เรือไม่แยกออกจากกันด้วย สงสัยใบพัดเรือน่าจะเบา เบากว่าเรือไททานิกอีก โอ้โห เรามาดูส่วนท้ายเรือหน่อยสิ โอ้โห เรือลำนี้สวยมาก อยากได้โมเดลเรือลำนี้จังเลย เรือก็จมเร็ว เรือเริ่มจมเร็วมากเลยฮะ มันเริ่มจมเร็ว ถ้าผมพูดอะไรของผมอยู่เนี่ยผมพูดซ้ำไปซ้ำมา เวลาผมไม่มีอะไรพูดก็จะอย่างนี้ รู้สึกว่ามันทำไม ช้า เรือจมเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ โอ้โหเรือตั้งฉากแล้วเนี่ย เรือหนึ่งโบ๊ท242854เรือลำนี้ลำใหญ่มาก มันแยกออกจากกันได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ <coughs> สระน้ำไม่ตกอีกสระน้ำไม่เป็นอะไรสักอย่างนี้โอ้โหโคตรสุดยอดเลย สระน้ำเกมนี้ มันต้องจมเรือแบบนี้หน่อย แถวนี้ไม่มีเรือลำไหนมาช่วยเลยเหรอ โอ้ my god อาซูมดูไกลๆโอ้โห เห็นเรือด้วย ปึ๊บ โคตร โคตรเลยโคตรเลย โคตรยาวเลยเรือลำนี้ เดี๋ยวอะไรเนี่ยแล้วทุกที่มันมาพันผมเหรอ ตอนนี้ตัวผมก็จมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เนาะ เห็นไหม ดูเรือล่มกันดีเถอะ ดูเรือล่มกันดีกว่า ไอ้สองตัวนี้มันไอ้สองคนนี่มันก็พูดกันไปเรื่อยๆเลยเนี่ย เรือชูชีพว่ายไปชนดีไหมเนี่ย เรือมันจมช้าจังเลย โอเคฮะ ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ก็ เหลือตั้งฉากแล้ว เอ้ย เมื่อไหร่เรือมันจะจมเสร็จเนี่ย โอ้ย เรือจมตั้งแต่ตี 1 ตี 2 ตอนนี้ปะ 4 โมงแล้วเนี่ย โอ้ย เรือจมเป็นชั่วโมงเลย กี่ชั่วโมงกันละเนี่ย ตั้งแต่ตี 2 ตอนนี้ 4 โมงกว่าแล้ว ตอนนี้ 4 โมง 15 แล้ว เฮ้ย เรือมันจมเร็วกว่านี้อีกไม่ได้แล้วเหรอ แล้วแถวนี้มันไม่มีเรือลำไหนที่จะมาช่วยเลยเหรอ โอ้โห โคตรแย่เลย โอ้ ใครมาบีบแตรสามแถวนี้เนี่ย แป๊ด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  <coughs> ไม่ถึงนิวยอร์กสักกำ บ่ถึงนิวยอร์กสักกำเลย เรือจมเหียละ โอ้ ไม่ ตอนนี้จะ 5 โมงแล้วเนี่ย อ๋อ เรือลำนี้อยู่ที่ฝรั่งเศสหรือเนี่ย <coughs> น่าจะเล่นเป็นเรือโอลิมปิกนะ แต่เวลามันจะเยอะไปหน่อยนะ ตอนนี้ตั้ง 24 นาทีแล้วเนี่ย เออ เอาไว้คราวหน้ากันดีกว่า ไว้คราวหน้าเถอะ จะรอเรือลำนี้จมให้หมดก่อน ฮะ 2 ชั่วโมงผ่านไปท้ายเรือยังจมไม่หมดอีก โอ้โห สุดยอด โอ้ ไม่นะ จะ 6 โมงแล้วเนี่ย ถ้าตอนนี้เวลาก็ประมาณ 9 โมงกว่าอยู่ เดี๋ยว เรือหาย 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 อ๋อ อยู่นี่ <coughs> เรือจมจะหมดแล้วฮะ ว่ายน้ำไปดูหน่อยสิ บลุม คราวหน้าเล่นเรือโอลิมปิกดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เรือก็จะจมไปหมดทั้งลำแล้วครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรือจมไปทั้งลำแล้วครับ โอเคเรือจมหมดแล้วก็ วิดีโอนี้ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ คราวหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นเกมอะไรก็ยังไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ